ตั๊กแตนปาทังก้าเนี่ยเฮาใช้เวลาเลี้ยงอยู่สี่สิบห้ามื้อครับจั่งสิได้จับไปขายครับผมแล้วก็เอาไข่มันเนาะเฮาจะเอาดินทรายเนี่ยมาวางให้มันไข่เนาะ
ไข่มัน
ราคาที่เขารับซื้อกันก็สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบครับถ้าเฮาขายเองจั่งซี้เนี่ยมันก็ได้อยู่ที่สามร้อยอยู่ครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนาะเฮาเอาไปขายอยู่ในตลาดนั่นนะครับผมผมก็คิดว่าราคาสูงอยู่เด้สำหรับคนที่มีงานประจำเนาะเขาก็เลี้ยงเสริมเลี้ยงเสริมได้นะครับเป็นอาชีพเสริมได้เทื่อหนึ่งสิบกิโลเนี่ยก็โลละสามร้อยก็เป็นเงิน สามพันอยู่ครับ
พ่อหลงไปแล้ว
แต่เฮาเฮ็ดได้ห้าสิบกิโลนี่ก็ได้เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมว่ามันก็เป็นอาชีพเสริมที่ดีมากเลยครับแล้วก็อาหารนี่อาหารนี่คือเฮาบ่ได้ยากอิหยังเลยครับหญ้าอย่างเดียวครับหญ้าล้วนๆครับสิมีประเด็นดราม่ากันว่าไข่มันแพงเนาะเลี้ยงไปได้หลายจักหน่อยราคาก็ตกครับก็เป็นปีแล้วครับหลังจากที่เขาดราม่ากันมาตอนนี้ก็ราคาก็ยังโลละสามร้อยคือเก่าอยู่ครับบางคนก็จนได้ออกจากงานประจำครับมาเลี้ยงตั๊กแตนเป็นอาชีพหลักครับผมไปรับชมกันเลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องบ่าวเซียงเบิดสุผู้สุคนครับมื้อนี้สิพามาชมอีกอาชีพหนึ่งครับที่น่าสนใจเลยครับมีรายได้หลักหมื่นครับต่อเดือนครับดีกว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเพิ่นนี่ของแม่อบต.เราก็เดือนหนึ่งสิได้อยู่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผมตอนนี้แม่เราได้จับขายออกเบิดแล้วครับก็มีแต่เป็นตัวน้อยครับเข้ามาเบิ่งครับนี่ครับตัวใหญ่เพิ่นจับออกเบิดแล้วนะครับผมวิธีการเลี้ยงก็วิธีการเลี้ยงก็ง่ายๆเลยครับผมหญ้าครับบ่ต้องใส่อิหยังมากมายหญ้าครับแล้วก็เป็นหัวอาหารแซมนิดหน่อยเสร็จละอยู่อยู่บ่มื้อนี้แม่เราก็บ่อยู่ครับแต่ว่าผมได้สอบถามเพิ่นแล้วนะครับผมเดือนหนึ่งนี่เพิ่นมีรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทครับเพิ่นว่าจากที่เพิ่นเคยเลี้ยงปลากระสังนะครับปลานิลกระสังเซาเลี้ยงปลานิลกระสังนะครับมาเป็นเฮ็ดตั๊กแตนขายอย่างเดียวครับหลังจากที่ผมได้คุยกับเพิ่นก็มีคนมารับซื้อแหน่ก็เอาไปส่งเองแหน่เพิ่นว่ากิโลละสามร้อยนะครับถ้าเป็นฟาร์มถ้าเขามาเหมาเทื่อเดียวเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเนี่ยก็ตกกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทเพิ่นว่ามันได้หน่อยแต่ว่าถ้าเฮาขายในบ้านเอาไปขายอยู่ตลาดมันได้ประมาณกิโลละสามร้อยนะครับผมแล้วก็หักขี้หักหยังมาเนี่ยเฮาก็แถมให้เขาเป็นกิโลไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวใหญ่มันเนาะก่อนที่มันจะวางไข่ก่อนที่มันจะวางไข่หรือว่าก่อนที่เฮาสิจับขายนี่มันมีเวลาเลี้ยงอยู่จักมื้อนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ
ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งตั๊กแตนตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่แต่แต่จะเปิดออกไม่ได้นะ
ตัวนี้ อ่ะได้ดิเปิดแป๊บเดียว
ต้องไล่มันออกตรงทางประตู
ไปดูตั๊กแตนตัวใหญ่กันครับผม อืมกล้องเข้าไปข้างในเลย อ่ะนี่ พาเบิ่งตั๊กแตนตัวใหญ่ครับผม ตั๊กแตนปาทังกาเนี่ยเฮาใส่เวลาเลี้ยง อยู่สี่สิบห้ามื้อครับจังสิได้จับไปขายครับผมแล้วก็เอาไข่มันเนาะเราจะเอาดินทรายเนี่ย มาวางให้มันไข่เนาะ
แล้วไข่มัน
ราคาที่เขารับซื้อกันกะ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบครับถ้าเฮาขายเองจังซี่เนี่ย มันก็ได้อยู่ที่สามร้อยอยู่ครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนาะเฮาเอาไปขายอยู่ในตลาดนั่นนะครับผม ผมก็คิดว่าราคาสูงอยู่เด้สำหรับคนที่ มีงานประจำเนาะเขาก็เลี้ยงเสริม เลี้ยงเสริมได้นะครับเป็นอาชีพเสริมได้ ดีกว่าเฮาสิถ้ารับแต่เงินเดือนอย่างเดียวมันก็บ่พอเลี้ยง
หนึ่ง
ครอบครัวเฮานะครับเนี่ยคือกำลังผสมพันธุ์กันครับ หลังจากที่เฮาเอาไข่ออกมาเนี่ย ใช้เวลาอยู่สี่สิบห้ามื้อครับเฮาได้จับขายเทื่อนึง เทื่อนึงสิบกิโลเนี่ยก็ โลละสามร้อยก็เป็นเงิน สามพันอยู่ครับ
พ่อมันออกไปแล้ว
แต่เฮาเฮ็ดได้ ห้าสิบกิโลนี่ก็ได้เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมว่ามันก็เป็นอาชีพเสริมที่ ดีมากเลยครับแล้วก็อาหารนี่ อาหารนี่คือเฮาบ่ได้ยากอิหยังเลยครับหญ้าอย่างเดียวครับ หญ้าล้วนๆครับ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมากเลยครับนี่เฮาก็ใส่ อาหารไอ้หัวอาหารแหน่นิดหน่อยห้ำแหน่นิดหน่อยเนาะ แต่ว่าเห็นแต่เพิ่นว่าถ้าเฮาใส่ให้หัวอาหารให้เป็นอาหารให้เป็นห้ำเป็นหัวอาหารหลายนี่ ตั๊กแตนนี่มันจะมีกลิ่นนะครับมันจะกุยภาษาบ้านเฮาเขาจะเอิ้นว่าตั๊กแตนกุยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นคอกตั๊กแตนของ แม่น้อยครับบ้านอยู่ข้างกันนั่นแหละครับกับแม่ลุงแต่ของแม่ลุงเพิ่น จับขายเบิดนะครับเลยพามาเบิ่ง ตัวใหญ่อยู่ของแม่น้อยของแม่น้อยเราครับผม
นี่เหรอ
แล้วเวลามัน เฮาสิเอาไข่มันจังไดจักมื้อเดี๋ยวผมจะไปถามแม่เราเบิ่ง ตั๊กแตนนี่เฮาสิเอา จักมื้อมันเฮาจังสิเอาไข่มันได้แม่ โอ้ เฮาก็เอาขี้ดินเฮาก็เอาทรายมาใส่เนาะครับ อ๋อมันโคมนี่มันสิประมาณจักมื้อสามสิบ สี่สิบมื้อบ่ครับเฮาเลี้ยง
มันโค้งแล้ว ถามว่ามันโค้งด่วนสองสามหมื่น มันก็มีไข่ในท้องแล้ว เราก็เอาทรายใส่ มันก็คือมันไข่เลยสองมื้อ
อ๋อครับ
พ่อจ๋า รู้ไหมตัวที่มันเกาะกันมันจะตาย
ไข่แต่ว่ามันก็มีอายุแค่นั้นแหละแค่สี่สิบห้าถึงห้าสิบมื้อล่ะ
ครับ
เกินนั้นมันก็ปล่อยตายไป
อืมครับ นี่แหละครับตั๊กแตนครับแม่เราว่า มันมีอายุแค่สี่สิบห้าถึงห้าสิบมื้อครับก่อนเฮาสิจับเพราะว่าก่อนเฮาจับขายนี่ มันจะตายนะครับผม หลังจากที่เขาผสมพันธุ์กันแล้วเนาะเขาก็จะตายเฮาก็จะกลับจับขายก่อน ก่อนที่เขาจะตาย เขามีอายุบ่หลายนะครับ อยู่ได้บ่โดนบอกง่ายๆอยู่ได้แค่สี่สิบห้าถึงห้าสิบมื้อครับ หลังจากที่เขาผสมพันธุ์กันแล้ว เขาก็จะตาย เขาจะวางไข่นี่เนาะนี่พอเขาโค้มกันนี่เขาจะเอาขี้ดินทรายเข้ามา ให้เขาไข่ใส่แล้วเขาก็สิเอาไข่ของเขานี่ไปฝากโตนะครับผม
อุ๊ยออกไปแล้ว
ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จังไดก็
ก็มีอีกอันหนึ่งตรง
ครับแล้วก็ครับผมคลิปนี้ก็มาเป็นตัวเลือกอาชีพเสริมเนาะให้พี่น้องได้ศึกษากันแล้วก็เอานำไปเลี้ยงกันว่าผมว่ามันเป็นอาชีพเสริมที่เฮาบ่ได้ลงทุนหลายครับเฮาลงทุนแค่ว่าเฮ็ดคอกเขาคอกก็เอาไม้นี่แหละครับมาเฮ็ดครับคอกแล้วก็ตัวนี้เนี่ยแค่นี้แหละครับผมแล้วก็อาหารก็เป็นพวกหญ้านะครับ เป็นพวกหญ้าพวกนี้ครับเลี้ยงง่ายครับ มีมีอายุแค่สี่สิบห้าถึงห้าสิบมื้อเขามีอายุแค่นี้นะครับเราก็จับขายก่อนนั้นเนาะแล้วก็พอก่อนเราจับขายเราก็จะเอาไข่เขาไปขยายพันธุ์ในคอกใหม่หรือว่าคอกเก่านี่แหละหลังจากที่เราจับขาย มันก็เป็นรายได้หมุนเวียนให้ครอบครัวของเรานะครับ เดือนหนึ่งเราเลี้ยงได้สิบกิโลนี่คอกหนึ่งนี่ได้สิบกิโลนี่เราก็ได้เงิน สามพัน แล้วหลังพอเป็นอาชีพเสริมของเราได้นะครับผมจังไดถ้าชอบคลิปนี้จังไดถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเซียงด้วยครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับผม